ข้อสอบสสวทรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ปีที่ผ่านมาข้อสอบสสวท กับปีนี้ไม่ได้วัดความรู้แล้วครับ สวัสดีครับผม Dr.บู้ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำหลักสูตรสร้างเด็กคิดเตรียมความพร้อมสอบเข้าม.1 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศนะครับ เป็นที่รู้กันว่าเวลาเราจะสอบเข้าม.1 เราต้องใช้ผ่านรอบแรกเนี่ยโดยใช้ข้อสอบที่เราเรียกมันว่าข้อสอบสสวทครับข้อสอบสสวทรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ปีที่ผ่านมาข้อสอบสสวท กับปีนี้ไม่ได้วัดความรู้แล้วครับ เมื่อไม่ได้วัดความรู้วัดอะไรครับ วัดความเป็นอัจฉริยภาพผมมีตัวอย่างนะครับอันนี้คณิตศาสตร์ของปี 63 ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการกดสวิตช์ไฟ A B C D เพื่อให้ H สว่าง หรืออันนี้เป็นข้อสอบที่เราเรียกว่าข้อสอบบันไดและบันไดงูเล่นเกมโยน กี่ครั้งถึงจะเป็นผู้ชนะหรืออันนี้เป็นถอดรหัสตู้เซฟจะเห็นได้ว่า3ตัวอย่างเนี้ยไม่ได้ใช้ความรู้คณิตศาสตร์ที่เรียนมาตั้งแต่ป.4 ป.5 ป.6 เลย นะครับแล้วเขาใช้อะไรมาดูเฉลยครับคราวนี้เฉลยเป็นแบบนี้เฉลยก็คือจะมีตัวชี้วัดทางคณิตศาสตร์นะครับคือ S S2 และ S1 หรือข้ออื่นๆก็จะมี A1 A2 และก็ A3 นะครับเช่นเดียวกับ วิทยาศาสตร์อนุด้านขวาสุดเป็นเรื่องของการนำไคโตซานจากเปลือกกุ้งเปลือกปูมาสร้างผสมกับเซลลูโลสสร้างเส้นใยเพื่อดูดซับทองแดง แล้วก็ให้ข้อมูลมาเป็นกราฟเป็นร้อยละของการดูดซับนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของอะไรเรื่องของการออกแบบปั๊มแอลกอฮอล์ ก็มีฐานความรู้เรื่องแรงเรื่องโมเมนต์นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ PM 2.5 ให้ข้อมูลมาเป็นเรื่องฝุ่นในแต่ละวันเป็นเรื่องของลมนะลมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ให้ปริมาณฝุ่นมาในแต่ละวันต่อแต่ละช่วงเวลา นะครับผมจะเห็นได้ว่า ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ตรงๆที่เอามาใช้จริงๆเลย น้อยมากแต่มันเป็นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเวลาเขาเฉลยเขาก็บอกว่าวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเฉลยอะไรตอบข้อ4ก็จริงแต่ครั้งนี้เขามีตัวห้อยท้ายมาด้วยว่าตัวชี้วัดทางอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์เป็น S1 S2 และก็ S3 หรือข้ออื่นก็จะเป็น A1 A2 A3 เหมือนกัน นะครับแต่ทางวิทยาศาสตร์จะมีแค่ 2A นะครับ A1 กับ A2 เท่านั้น มาดูกันครับว่า A1 A2 A3 หรือ S1 S2 S3 คืออะไรก็ต้องไปดูระเบียบการการรับสมัครครับว่าไอการรับสมัครของสสวทเนี่ยระเบียบการเขาบอกว่า A1 A2 A3 S1 S2 S3 คืออะไรก็ไปดูครับเขาคือตัวชี้วัด ทางคณิตศาสตร์ มีทั้งหมด 3 ทักษะฝั่งนู้นครับ และก็มีทั้งหมด 3 พฤติกรรมก็คือตัว A นั่นเอง เช่นเดียวกับวิทยาศาสตร์ คือมี 3 ตัว S แล้วก็มี 2 ตัว A ตัว S ตัว A มันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Competency Based Education ก็คือเรื่องของความรู้ทักษะแล้วก็เรื่องของพฤติกรรม เป็นทฤษฎีที่เราเรียกว่าภูเขาน้ำแข็งนั่นเอง สสวท.วัดความเป็นอัจฉริยภาพ 2 อย่างคือวัดทักษะ แล้วก็วัดพฤติกรรมคือตัว A นะครับ วัดอะไรบ้าง นี่ตัว S วัด 3S คือ 3 ทักษะที่คือ skill ก็คือทักษะการแก้ปัญหา การให้เหตุผล การเชื่อมโยง พฤติกรรมคือพฤติกรรมการความสนใจ การนำไปใช้ และการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ อันนี้คือตัวชี้วัดความเป็นอัจฉริยภาพของคณิตศาสตร์ เช่นเดียวกันวิทยาศาสตร์ก็เหมือนกัน มีทั้งหมด 3 ทักษะ 3 skill ทักษะเก็บข้อมูล การทดลอง การประเมินข้อมูล และมี 2 พฤติกรรม คือพฤติกรรมความสนใจ และพฤติกรรมการนำไปใช้ นี่ตัวชี้วัดทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าตัวชี้วัดการเป็นอัจฉริยภาพนะครับ สรุปคณิตศาสตร์วัด 3 ทักษะ 3 พฤติกรรม วิทยาศาสตร์วัด 3 ทักษะ แล้วก็ 2 พฤติกรรมนะครับ ทักษะการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์นะครับ ทักษะการให้เหตุผล ทักษะการเชื่อมโยงประยุกต์ใช้ ทักษะความสนใจนะพฤติกรรมความสนใจ พฤติกรรมการนำไปใช้ และพฤติกรรมสร้างองค์ความรู้ ตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น คณิตศาสตร์ นี่ฝากเงินธนาคารได้รับเงินฝากพิเศษ แล้วก็ถามว่าได้รับเงินทอนมากกว่าเงินฝากในวันที่ 1 กี่บาทคำตอบคือ 302 บาท แต่เป็นตัวชี้วัด A2 คือพฤติกรรมการนำไปใช้ ชัดเจนมากนะครับอันนี้คือการคณิตศาสตร์เรียนแล้วนำไปใช้ ต่อมาก็เป็นอีกข้อหนึ่งเรื่องเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ที่กด A B C D แล้ว H สว่างก็เฉลยเลย 0 1 0 1 0 แต่ S คือทักษะ S3 ก็คือทักษะการเชื่อมโยงแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ นี่คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก็เช่นกัน มีทั้งหมด 3 ทักษะ มี S1 S2 S3 เก็บข้อมูลทดลองประเมินข้อมูล พฤติกรรมมี 2 พฤติกรรม พฤติกรรมความเข้าใจความสนใจกับพฤติกรรมการนำไปใช้ ดูตัวอย่างนะครับ ไอ้ไคโตซานเมื่อกี้เอาเปลือกหอยมา เปลือกกุ้งเปลือกปูมา แล้วก็มากับผสมกับเซลลูโลสสร้างตัวดูดซับทองแดง เฉลยข้อ 3 แต่ตัวชี้วัดคือ S1 คือทักษะเกี่ยวกับการเก็บข้อมูล อีกตัวอย่างหนึ่งครับ วิทยาศาสตร์เรื่องฝนกับเมฆ เรื่องฝนกับหิมะ นะครับ ข้อ 30 เฉลยคือข้อ 3 แต่วัด attitude วัด A2 คือวัดพฤติกรรมการประยุกต์และนำไปใช้ นะครับผม อันนี้ก็คือตัวชี้วัดทางคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าความเป็นอัจฉริยภาพ ดังนั้นเวลาเราเตรียมตัวปีนี้ ถ้าเราใช้ข้อสอบเก่าๆของสสวท มันอาจจะมีข้อสอบที่มันเป็นข้อสอบความรู้ล้วนๆ ซึ่งถ้าเราเตรียมข้อสอบแบบนี้ มันอาจจะมาผิดทางก็ได้ เพราะว่าปีนี้และปีที่แล้ว สสวท วัดความเป็นอัจฉริยภาพ วัดทักษะ กับวัดพฤติกรรม นะครับผม ผมเลยบอกว่าผมขอแนะนำหลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรสร้างเด็กคิด อันนี้เป็นหลักสูตรที่ พัฒนาขึ้นมาเพื่อระดับ เด็กประถมป.4 ป.5 ป.6 ฝึกทักษะการคิดการแก้ปัญหา และพฤติกรรมการเรียนรู้การนำไปใช้ตาม Competency Based คือตามทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งนั่นเองนะครับผม ทำยังไงบ้างเวลาเราวัดเวลาเราสร้างทักษะ สร้างโดยทำบ่อยทำซ้ำทำจนชำนาญ ฝึกสังเกตการคิดและปฏิบัติไล่จากง่ายไปยาก โดยคณิตศาสตร์ก็มี 3 ทักษะ แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็มี 3 ทักษะเหมือนกันนะครับ โดยบนพื้นฐานของความรู้นะครับ ทักษะเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้สมบูรณ์แล้วถึงจะมีทักษะ เราอาจจะสร้างทักษะไปพร้อมๆกับสร้างความรู้ไปด้วยกันก็ได้ ทักษะให้เกิดความรู้ ความรู้ทำมาแล้วทำให้เกิดทักษะเพิ่มขึ้นก็ได้ นะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของพฤติกรรม ก็พฤติกรรมของการเรียนรู้การ learning การสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ การนำไปใช้การเชื่อมโยงกับชีวิตจริง บนฐานความรู้ที่มี ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ก็มี 3 พฤติกรรม แล้วก็ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็มี 2 พฤติกรรม หลักสูตรนี้จะสอนนะครับ เป็นระบบสอนออนไลน์ เพื่อเตรียมความพร้อมสอบเข้าม.1 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ 1 เดือนก่อนสอบ สอบวันที่ 6 มีนา เราจะสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 6 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง และถ้าเกิดเป็นวันอาทิตย์จะสอนตั้งแต่ 15.00 ถึง 18.00 เริ่มวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 จนถึงวันที่ 3 มีนา 2565 สอนเสร็จก็นำไปใช้สอบได้เลย เรามาฝึกทักษะแล้วก็ฝึกพฤติกรรมตามตัวชี้วัดของสสวทกันครับ ผมขอแนะนำหลักสูตรสร้างเด็กคิดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ